สวัสดีค่ะ สุกัญญาค่ะ ตอนนี้สุกัญญาก็กำลัง อยู่ที่จุดเช็คอินนะคะ จุดเช็คอินของสายการบินลุฟทันซ่าค่ะ เดินทางด้วยสายการบินลุฟทันซ่านะคะ ก็จะมีรวมกันเนาะสวิสกับ ออสเตรีย ตอนนี้ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ ได้เที่ยวบินตอน ห้าทุ่มนะคะ นี่เราก็อยู่ตรงจุดเช็คอินเนาะ ส่วนมากจุดเช็คอินของสายการบินลุฟทันซ่านะคะ ที่จะบินไปเยอรมันก็คือ ออสเตรียสวิสนี้ก็จะอยู่โซนตัว G นะคะ เช็คอิน ไม่มีอะไรมากค่ะ ที่ถามก็ถามเกี่ยวกับ วัคซีนฉีดวัคซีนมากี่เข็มแล้วคะ อะไรทำนองนี้ค่ะ ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ตรงจุดเช็คอินของสายการบินลุฟทันซ่าเนาะ ก็จะอยู่ตรงโซนนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ ถ้าใครจะเดินทางไปเยอรมันเนาะกับสายการบินลุฟทันซ่านะคะ จะมีออสเตรียสวิสนะคะ ตรงโซน G ส่วนมากจะอยู่ที่ G ค่ะ ถ้าใครสงสัยยังไง ถ้าเดินทางด้วยสายการบินนี้ก็เดินมาที่ G เลยนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่สุกัญญาบินหรือเดินทางก็จะมาที่ G ตลอดค่ะ ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ ไม่เปลี่ยน เคยเปลี่ยนจุดเช็คอินนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเลาะ ว่าช่วงนี้คนมากคนน้อยแค่ไหนเนาะ จะ พาเดินดูนะคะ ก็ คนไม่ค่อยเยอะ เมื่อกี้สุกัญญาก็ลืมถามไปว่า คนที่ไม่มีวัคซีนนี้ต้อง ตรวจ พี ซี อาร์ test หรือเปล่านะคะ อันนี้สุกัญญาก็ลืมไปนะคะ ก็ต้องขอโทษทีด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงสุกัญญาจะถามให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเขียน ลงไป ใต้คลิปเนาะ อธิบาย ว่าใช้อะไรบ้าง ไม่ยุ่งยากค่ะ ช่วงนี้ก็เขาเปิดเนาะ เปิดประเทศ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมา ของ สาย การบินไทยนะคะ ไปอินเดียไป เมืองเจนี่ก็ ก็จะดูนะคะ เดินไปถึงสุดนู้นเนาะ ว่าคนจะมากน้อยแค่ไหนเนาะ นี่ก็จะมี นี่ค่ะ รูปพระฉายาลักษณ์ของ รอสิบนะคะ คุณยายก็จะพาเดินดูนะคะ เหมือนว่าคน ก็จะเห็นนะคะว่าคนเยอะ ก็เยอะกว่า ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาก็เปิดแล้วเนาะ เปิดประเทศแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูป เป็นเหมือน บุษบงประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุอะค่ะ ก็จะเห็นคนเยอะนะคะ เซเว่นก็จะอยู่ชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างเนาะ ชั้นล่างใต้ดินตรงที่เรามารถไฟฟ้านะคะ มันจะมีเซเว่นแล้วก็ชั้นบน จุดชั้นบนนี่ก็คือ ชั้นที่เรามาเช็คอินนะคะ ก็จะมีเราเดินไปสุดๆเลยนะคะ มันจะอยู่เซเว่นจะอยู่สุดๆเนี่ยที่สุกัญญากำลังจะเดินไปอยู่สุดตัว เอ ตัว ยู เนี่ยค่ะ แต่ว่าอยู่เราเดินไปมันจะอยู่ซ้ายมือนะคะเซเว่น ตรงโซนนี้ก็คนเยอะมากค่ะ อันนี้ทางนี้ตัว N N นี่ก็จะมีบินไป มีสายการบินหลายสายการบินนะคะ โอเคค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้คนเยอะมาก เขาต่อแถวยาวเหยียดเลย ไม่รู้เขาไปไหนกัน รู้สึกว่าคนเยอะมากค่ะ ไปเวียดนามหรือสิงคโปร์หรือไหนก็ไม่รู้นะคะ หรือไปทำงานเพราะใส่ เสื้อฟอร์มเสื้อแบบเหมือนกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงตอนสุกัญญาขึ้นไปอีกทีนึง เดี๋ยวสุกัญญาพาจะเดินไป ตรงจุดที่ จะเดินไปที่เกตนะคะ พาไปดูทางออกนะคะว่าเราจะเดิน ขึ้นตรงไหนกันนะคะ ตอนนี้สุกัญญาจะพาทุกคนเดินขึ้นไป ข้างบนนะคะ ตรงที่ผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเนาะ เราก็จะเดินไปจุดนี้ เราก็จะมี พาสปอร์ตที่เรา เช็คอินมาแล้วนะคะ แล้วขึ้นไปข้างบนนี้ก็จะเป็นจุด ตรวจ เอ็กซเรย์กระเป๋าและ ร่างกายเรานะคะ เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เอ็กซเรย์กระเป๋านะคะ จะตรวจพาสปอร์ตเราอีกทีหนึ่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็เอ็กซเรย์กระเป๋า โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะตรงนี้ห้ามถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เช็ค กระเป๋าที่เอาขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกำลังจะไปที่ตมนะคะ แล้วก็ไปที่เกตของเรานะคะ นี่ก็ ผ่านตมมาแล้วนะคะ เราก็ จะไปที่เกต E E สอง E สองนี้ไปทางขวานะคะ ไปทางนี้เนาะ E สอง โอเคค่ะ เข้ามาถึงจุดนี้เราก็จะรู้ว่าเราแยกไปทางไหนนะคะ เราได้ S ได้ E ได้ E G ได้ E อะไร เราก็เดินไปตาม ลูกศรนะคะ ที่ชี้นะคะ ตรงเนี้ยจะมี รูปปั้น ของพญานาคนะคะ ตรงจุดนี้สำคัญที่สุดว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวานะคะ เดี๋ยวปัญญาขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะ ปัญญาก็จะไปทางขวานะคะ E สอง E หนึ่งถึง E สิบ เราก็ดูว่าเราได้ E อะไรและกรุ๊ป กรุ๊ปอะไร พอไปถึง E สอง หรือว่า E สัญลักษณ์ ที่เราจะไปนะคะ พอกรุ๊ปเราก็จะไปดูว่ากรุ๊ปก็คือประตูทางเข้าไปขึ้นเครื่องอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องเลยนะคะ ขอโทษนะคะภาพอาจจะสั่นหน่อย มารอบนี้ไม่เงียบเหงาค่ะมีเพื่อนเยอะแยะเลย ทุกครั้งอีกรอบห้าทุ่มนี้ จะเงียบเหงามาก เดินวิเวกวังเวงตอนนี้ก็จะเห็นว่าร้านค้าร้านขายพวกแบรนด์พวกอะไร เยอะแยะนะคะ เริ่มจะเปิด เยอะแล้ว ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเรา อยู่ที่ไหนนะคะหมายถึง สายการบินที่เราจะไปนะคะคือเราไปลงมิวนิกเราก็รู้ว่าจากกรุงเทพมิวนิกนะคะ สายการบินอะไร แอล เอช เจ็ดเจ็ดสามเราก็เช็คตรงนี้ก็ได้ แอล เอช เจ็ดเจ็ดสามช่วงห้าทุ่มก็จะเห็นนะคะเห็นไหมลุฟทันซ่ามิวนิกก็จะเห็นห้าทุ่มมิวนิก อี สองเราก็ตรงอาจจะมีลูกศรบอกไหมเราก็ชี้ชี้เราไปทางนี้เราก็ตรงไปทางนี้เรื่อยๆค่ะ ระหว่าง เราเดินไปเนาะ จะเห็น ร้านขายของ ขายเหล้า เหล้านอกค่ะไม่มีของปลอม มีแต่ของแท้เด้อ E E ตรงไป E เราจะเดินหรือเราจะขึ้นบันไดเลื่อนดีเราเดินก่อนเนาะดูร้าน ตรงโซนนี้ก็จะมีขายขนมนะคะ ก็เหมาะกับคนที่มาเที่ยวนะคะเที่ยวประเทศไทยเนาะของฝาก คือติดไม้ติดมือไปฝาก แก่คนจีนส่วนมากจะเห็นคนจีนนะคะชอบซื้อของจากเมืองไทย เห็นไหมคะ รอบนี้เพื่อนเยอะมากค่ะเห็นไหมเนาะไกลๆ เดิน ไม่เหงาค่ะ เอาละค่ะแค่นี้นะคะเดี๋ยวแบตเตอรี่หรือโทรศัพท์ของกัญญาจะเต็มก่อนที่จะถึงมิวนิกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนขึ้นเครื่อง เราจะเช็คกันอีกทีว่าบนเครื่องคนจะเยอะ มากน้อยขนาดไหนเราเรามาดูกันอีกทีนึง ดูกันอีกทีนึงบนเครื่องบินนะคะว่า คุณจะได้นอนไปดีหรือว่า <laughs> จะเบียดกันยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนึงบนเครื่องนะคะ
Schönen guten Abend, hallo.
Thank you.
ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ ได้ที่นั่ง ยี่สิบห้า บี
เอา ที่แรก เอาไปใส่ซิมมันอยู่ประมาณมันมัน
อืม
เครื่องมาแต่ตอนเที่ยงนี้บ่ได้ละ
อืม
เดี๋ยวนี้มัน
ตอนนี้ก็ถึงมิวนิกแล้วนะคะ ถึงสนามมิว สนามบินมิวนิก เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เอากระเป๋าเนาะ
พี่ต้องไปหมองต้องมอมันบ่ ไอ้พี่เอาไป
พี่บ่ต้องไปต่อหม้อ พี่ก็ไปต่อเครื่องไง
อ๋อ
พี่ก็ไปเมืองบอร์ดก่อนว่า gate พี่ต้องไป gate ใด
ไปข้าง
หนูสิไปเอากระเป๋าอ่ะ หนูหนูต้องไปทั้งพี
พี่ต้องพี่ต้องไปพี่มันบ่
พี่ต้องไปทั้งพี
เออ
จ้ะเราไปอ่านเมืองบอร์ดเมืองเด้อ บ๊ายบาย โชคดี เจอกันแล้วนะคะ ที่มิวนิกตอนนี้ก็อยู่ที่มิวนิกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดินทาง ตลอดปลอดภัยนะคะ ถึงมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ ก็รอ ต่อรถบัสไปเมืองที่แฟนอาศัยอยู่อะค่ะ การเดินทางก็ราบรื่นไปด้วยดีค่ะ แต่ก็ ตรง สะดุดตรงที่ตมนะคะ ตรงมิวนิกเนาะ เรา ต้องเอากระเป๋าที่นี่ค่ะ แต่พอดีว่า ตำรวจงงหน่อยนึง คือให้เราไป เหมือนว่าเราต่อ คิดว่าเราต่อเครื่อง แต่ที่จริงแล้วเราต้องมาต่อรถบัสที่มิวนิก แต่เราต้องเอากระเป๋าที่นี่ก่อนนะคะ แต่ทางตำรวจไม่เข้าใจเนาะ ปิดก็จะสะดุดตรงนี้นิดหน่อย ก็คือต้องเดินไปเดินมานะคะ เขาให้เรามาจุดที่ว่าคนจะต่อเครื่องอะค่ะ คือมาเอ็กซเรย์กระเป๋าอีกทีนึง เพื่อเราจะไปต่อเครื่อง คือเราไม่ต้องรับกระเป๋าค่ะ สุกัญญาก็เลยต้องเดินกลับไปที่ตำรวจใหม่อีกครั้ง แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราต้องรับกระเป๋าที่นี่นะ เราต้อง ผ่านตมที่นี่ ถึง เรา จะได้กระเป๋าแล้วก็ไปต่อรถบัส เราไม่ได้ต้องไปขึ้น หรือไปเอ็กซเรย์กระเป๋าอีกครั้งนะคะ เพื่อจะไปขึ้นเครื่อง เอ็กซเรย์กระเป๋า คือเอ็กซเรย์กระเป๋าตัว ที่ ติด ที่ถือ ติดขึ้นไปบนเครื่องค่ะ พวกนั้นเขาไม่ต้องไป รับกระเป๋าเดินทางค่ะ กระเป๋าใบใหญ่เนาะที่โหลดใต้ท้องเครื่องไม่ต้อง ก็คือ ง่ายๆก็คือว่า ถ้าเรามาต่อรถไฟรถบัสที่นี่ เราก็ต้องมาเอากระเป๋า มารับกระเป๋าที่มิวนิกนะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อรถไฟรถบัสเนาะ ค่ะ ก็ตรงนี้ก็ เสียเวลาไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สุกัญญาก็พอมีเวลาที่จะไปต่อรถบัสนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามสุกัญญามานะคะ แล้วก็ ขอฝาก ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สุกัญญาด้วยนะคะ แล้วสุกัญญาก็จะมารีวิวตลอดเนาะการเดินทางในช่วง เหตุการณ์โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ชมคลิปวิดีโอของสุกัญญา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ